ทุกคนคะแม่จำได้ว่าแม่ซื้อสมองเน่ามาให้น้องดิมทั้งหมดแปดตัว แต่อยู่ๆสมองเน่าก็เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวเป็นเก้าตัวค่ะ เดี๋ยวเรามานับกันนะ แล้วใครรู้จักบ้างว่าตัวที่เก้าที่เพิ่มขึ้นมาชื่อตัวอะไรบอกแม่เบียร์หน่อยนะคะ นี่ตัวที่หนึ่งค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และเก้าค่ะ เนี่ยทุกคนตัวเนี้ยตัวที่เก้าอ่ะ สามารถเปลี่ยนหน้าด้วยนะคะ เดี๋ยวทุกคนดูนะ ฟึบ ฟึบ เฮ้ย ทุกคนจำหน้านี้ไว้นะ ฟึบ ฟึบ เฮ้ย ทุกคน ฟึบ ฟึบ เฮ้ย ทุกคน ฟึบ ฟึบ ดูดิหน้าไม่ซ้ำเลย ฟึบ ฟึบ อีกทีนะ ฟึบ ฟึบ ทุกคนคะ ใครรู้จักตัวที่เก้าบ้างว่าตัวนี้ชื่อว่าอะไรบอกแม่เบียร์ทีนะคะ หลอนมากแล้วก็ตลกมากเลย